สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I am System นะครับ วันนี้ผมอัศวินสุเทพออนไลน์นะครับ ก็จะมาบอกวิธีการสร้างแผนที่ในเว็บไซต์นะครับ บางท่านเนี่ยนำเว็บไซต์ไปใช้ในธุรกิจที่เป็นองค์กรหรือว่าเป็นรูปบริษัท หรือว่าต้องการ ที่จะให้ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีแผนที่ที่ชัดเจนที่ลูกค้าเราสามารถที่จะเดินทางไปหาเราได้นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการเริ่มนะครับ เราก็ต้องไปเข้าเว็บไซต์เราก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์แล้วแล้วครับ ก็เช่นเคยเหมือนทุกคลิปนะฮะ เราจะต้องไปหลังบ้านก่อน เพราะว่าเราจะต้องไปแก้ไขหลังบ้าน เราก็มาตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ slash หรือเครื่องหมายทับเข้าไป แล้วใส่เลขสองเข้าไปสี่ตัวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด enter เลยครับ อ่าเขาก็จะพาเรามาหลังบ้าน หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใส่รหัสของเพื่อนๆเลยละครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยครับ ครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาหลังบ้านแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะไปแก้ไข หน้าไหนก็ให้เราไปหน้านั้นนะครับ อ่า ตอนนี้เราเริ่มต้นก็มาตรงนี้เลยครับ ตรงช่องแก้ไขเพจ กดเข้าไป นะผมจะแก้ไขหน้าแรกนะครับ ผมก็เข้าไปที่หน้าแรก เพื่อที่จะไปเพิ่มเติมในหน้าแรกนะครับ อ่า เมื่อเข้ามาพาเรามาหลังบ้านแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับ วิธีการเพิ่มเนี่ย ผมจะไปเพิ่มข้างท้ายเลยครับ อ่า สร้างแผนที่ขึ้นมานะครับ อ่า ตรงนี้ท้ายสุดแล้วนะครับ อ่า ข้างล่างนี่จะสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะสร้างต่อจากตรงนี้นะครับ วิธีการสร้างนะครับ ให้เรามาที่เครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายบวกเข้าไป นะครับ ทีนี้แผนที่ก็จะมีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแผนที่แบบ แผนที่อย่างเดียวเลย เห็นไหม จะมีเฉพาะแผนที่ให้ ทีนี้ผมต้องการที่จะให้มีแผนที่ด้วย แล้วก็ ให้มีข้อความบอกด้วยด้านข้างของแผนที่ มาตรงนี้ครับ กด คลิกตรงนี้ออกมานะฮะ มาตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ Google Map กับ Text นะฮะ หน้าตาของแผนที่สัญรูปร่างมันสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ให้เรากด ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดเครื่องหมายถูก อ่า แผนที่ปรากฏแล้วเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมทีนี้ตรงนี้มันเป็นภาพ ภาพสีขาว ผมจะทำให้มันกลืนกับด้านบนนี้นะครับ ผมก็จะใส่ ตัวภาพพื้นหลังนี้ไปด้วย วิธีการใส่ภาพพื้นหลังมาตรงนี้ครับ มาตรงไม้คทา กดเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บ มาตรงนี้ครับ นี่ กดคลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วมากดตรงเลือกไฟล์ อ่า เดี๋ยวผมจะไปหาภาพพื้นหลังที่มันเป็นภาพเดียวกัน ก็คือภาพนี้ กดเปิด อ่า มาแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อภาพขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามากดตรงนี้ครับ คลิกขึ้นมาแล้วกด cover ก็คือคำว่า cover ก็แปลว่าให้มันแสดงผลเต็มเฉพาะบล็อกนี้ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ให้ใส่คำว่า fix fix ก็คือหมายถึงว่าไม่ให้ภาพพื้นหลังเนี้ยมันเลื่อนตามเวลาเราเลื่อนนะครับ หลังจากนั้นมากดเครื่องหมายถูกแหมภาพพื้นหลังก็จะมาแล้วไหมครับนะเวลาเราเลื่อน อ่าไหมมันก็จะ ไม่เลื่อนตาม ทีนี้ภาพพื้นผมเนี่ย มันเป็นสีดำ ตัวอักษรที่จะอธิบายตรงนี้ครับ มันเป็นสีทึบเหมือนกัน ทีนี้ผมจะเปลี่ยน ให้มันเป็นสีขาวให้มันชัดขึ้น เราก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งก่อนนะครับ อ่า เครื่องมือก็จะปรากฏขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราป้ายคลุมให้หมดนะครับ นี้ผมก็จะมาเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวมาบล็อกนี้นะครับ เพราะบล็อกนี้มันจะเป็นภาพพื้นหลังของตัวอักษร แต่บล็อกนี้มันคือ ภาพสีของตัวอักษร ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาว ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระบาดปิดไป อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวแล้ว อ่า สวยงาม ทีนี้วิธีการนะครับ ที่เราจะเปลี่ยน อ่า เอาลิงก์นะครับ เอาลิงก์ที่ที่ตั้งของของบริษัทห้างร้านเรา หรือว่าสถานที่ที่อยากให้ให้เขารู้อะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหน ให้เพื่อนๆไปเอาลิงก์มาก่อนนะครับ วิธีการไปเอาลิงก์เนี่ยอาจจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์ทางไลน์นะครับ ที่ส่งมาเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมไปที่ไลน์ก่อนนะฮะ อ่า รู้สึกว่าโค้ชก้องจะเป็นคนส่งแผนที่ให้ผม เดี๋ยวผมหาแผนที่ก่อนนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์แผนที่ที่เขาส่งให้ทางไลน์แล้วนะครับ วิธีการคือเราจะอาจจะเอาแผนที่ตรงนั้นแหละ ตรงบริษัทเราเนี่ย เราก็ส่งตรงนั้นแหละครับ ไปให้เพื่อน เสร็จแล้วก็ไปเปิดไลน์เพื่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเพื่อเปิดไลน์ก่อนนะครับ เปิดแผนที่ก่อนนะครับ เปิดให้แผนที่ออกมาก่อน อ่า หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ มาตรงกดแชร์ อ่า หลังจากที่เรากดแชร์เสร็จแล้วให้มาตรงนี้ครับ ตรง ฝังแผนที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเราฝังไว้ก่อน อ่า กดฝังแผนที่นะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะเขียนว่าคัดลอก เอช ที เอ็ม แอล กดคลิกตรงนี้เลยครับ หนึ่งครั้งนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ย้อนกลับเลยครับ ย้อนกลับเพื่อที่จะไปตรง เปลี่ยนนะฮะ เพื่อนๆก็มาตรงนี้นะครับ มาตรงฟันเฟืองนี่นะฮะ คลิกเข้าไปตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีลิงก์เดิมเขาอยู่เห็นไหม เสร็จแล้วแล้วให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วเสร็จแล้วให้กด Ctrl A ฮะ แล้วก็กด delete ทิ้งไปเลยครับ หลังจากนั้น อ่า ให้เรากด Ctrl V อ่า อันนี้ลิงก์ใหม่ก็จะมาแล้วไหมฮะ หลังจากที่ลิงก์ใหม่ที่เราได้แผนที่ที่เราต้องการให้มาบันทึกไว้ในนี้มาเสร็จปุ๊บ มาตรงนี้เลยครับ กดเครื่องหมาย ถูก อ่า นี่เห็นไหมฮะ จากเดิมที่เป็นกรุงเทพมหานครตอนนี้ ก็เปลี่ยนเป็นสถานที่ที่ผมต้องการแล้ว หลังจากนั้นอย่าลืมนะครับ กดเซฟตรงนี้หนึ่งครั้ง อ่า อย่าลืมเซฟนะครับ เรื่องเซฟนี่ต้องบอกว่าให้ฝึกไว้ให้เป็นนิสัยเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะย้อนไปดู อ่า หน้าบ้านเราว่าแผนที่เนี่ยมาปรากฏหรือยัง วิธีการย้อนไปให้มาตรงนี้เลยครับ นี่แว่นขยาย กดเข้าไป อ่า แล้วเราลองตอนนี้มาที่หน้าบ้านแล้ว กดรีเซ็ตหนึ่งทีตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราลองดูซิว่ามีแผนที่ปรากฏขึ้นมาหรือยัง อ่า อ่า นี่เป็นไงครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ มีแผนที่ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ วิธีการสร้างแผนที่ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไป เพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังไม่ไม่รู้เรื่องนี้ แต่บางท่านหลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ช่องอัศวินสุเทพออนไลน์นะครับ เป็นประจำนะครับ ผมก็จะให้ทำคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเสิร์ฟกับเพื่อนๆเป็นประจำเลยแบบละเอียดเลย ไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนๆที่อ่าเพื่อนๆสามารถที่จะ สร้างเว็บไซต์ด้วยตัวเองได้ด้วยมือของตัวเองเลยนะฮะ วันนี้ก็ต้องอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอัศวินสุเทพออนไลน์ไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมจะผลิตคลิปวิดีโอแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านเลยบอกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากไปทีละช็อตแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ